แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ คนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ แม้ในข้างคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝันอันเฉิดฉายดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพลางพลายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเท่ากับเล็งลัดไปสู่ความล้มเหลวยังมิทันได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวโต ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มี
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะ สมพงษ์นะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์สารปรับปรุงดินตราดวงแก้วนะครับ ได้มีโอกาสมายังสวนยางพาราของท่านเกษตรจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็คือท่านเกษตรร่มไม้นวลตานะครับ ซึ่งตอนนี้ ทางท่านเกษตรของเรากำลังใช้สารปรับปรุงดินตราดวงแก้วของเราเนี่ยกำลังหว่านอยู่ในสวนยางนะครับ และหลังจากนี้เนี่ยสมพงษ์จะกลับ มาเยี่ยมชมสวนยางแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง กับ ที่เกษตรจังหวัดมุกดาหารของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของเกษตรกรทุกๆท่านนะฮะที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้สารเคมีต่างๆที่ผ่านมา เพราะว่าวันนี้ของเราไม่ใช่สารเคมี แต่เป็น อินทรีย์นะครับ เป็นอินทรีย์ที่มีคุณภาพนะฮะ คุณภาพมากไม่มากนั้นต้องรอกันอีกประมาณ 15 วัน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเยี่ยมชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
แก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ
ครับท่านผู้ชมครับยางพาราต้นนี้นะครับ เป็นยางที่มีปัญหามากนะครับ ก็เจ้าของสวนยางก็ได้ยืนอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คือพี่ ลมไม้นวลตานะครับเกษตรจังหวัดมุกดาหาร คือเป็นสวนยางของท่านเองต้นนี้พี่ ลมไม้ครับแล้วเรามองกันดูแล้วนี่มันเป็นไงฮะ
ครับใบร่วงยังไม่ฟื้นเลยครับ
ยังไม่ฟื้นเลยนะฮะ
ครับ
แต่วันนี้เราจะเอาสารปรับปรุงดินตราดวงแก้วของเราเนี่ยมาบำรุงต้นยางต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะจะการันตีให้เราได้เลยฮะหลัง 20 วันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันนะครับ นะฮะ
แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชีวิต